เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราลงไปนะฮะ ก็จะเป็นคลิปแบบว่าKonosuba เขาออกภาคใหม่ออกมาใช่ไหมภาคต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะ บางคนอ้าวเฮ้ย มันเป็นไงอะภาคก่อนหน้านี้ไม่เคยดูเลย ภาคหนึ่งภาคสอง The Movie มันเป็นยังไงเดินเรื่องตามไม่ทัน ก็เราก็จะมาสรุปให้ฟังแบบสายฟ้าแลบเลยล่ะนะ ก่อนอื่นผมก็ขอเล่าก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่า Konosuba เนี่ยจะเป็น เรื่องประมาณ ต่างโลกนะฮะจะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับการตายแล้วไปเกิดที่ต่างโลก ส่วนในเรื่อง 99.99% ที่เหลือเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในต่างโลกหมดเลยนะฮะ ก็เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบ เอาฮานะฮะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ก็คือแบบดูได้ต้องถอดสมองดูอะไรอย่างนี้นะฮะเหมาะกับการไว้ดูคลายเครียดมากๆเลยแบบผมก็เลยเอามาทำให้ดูนะฮะเพราะว่ามันเจ๋งจริงๆผมดูแล้วผมก็ชอบมากเลย ก่อนที่จะเยินเยอะเสียเวลาไปมากกว่านี้เราเข้าซีซั่นหนึ่งกันเลยดีกว่าไป เริ่มกันที่ซีซั่นแรกเลยก็ ในเรื่องนี้ก็จะมีเป็นคาซึมะคาซึมะก็จะเป็นตัวเอก เขาก็จะเป็นแบบประมาณหนุ่ม NEET อยู่ที่ญี่ปุ่นใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็เกิด ตายนะฮะตายที่ญี่ปุ่นตายแบบโง่ๆเลยตายเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเหมือนไปอยู่ที่ห้องของเทพธิดาคนหนึ่งแล้วเทพธิดาคนนั้นเนี่ยก็คืออควา คนนี้นี่เองนะฮะก็อควาก็จะมีหน้าที่ที่จะเลือกคนที่ตายว่าจะให้ไปส่งไปต่างโลกอะไรอย่างนี้หรือว่าจะไปอยู่ที่สวรรค์ ซึ่งคาซึมะก็เลือกที่จะไปต่างโลกนะฮะแล้วคนที่จะไปต่างโลกก็เลือกอาวุธเทพแบบ พวกของโหดๆติดตัวไปได้หนึ่งอย่างนะแล้วคาซึมะก็แบบเฮ้อโดโดอาวุธเทพอะไรไร้สาระ เอาเทพเนี่ยแหละไปด้วยเลยก็เลยเอาอควาลงไปด้วยนะฮะอควาก็เลยไปติดอยู่ในโลกแฟนตาซีกับคาซึมะครับ ซึ่งโลกนั้นก็คือโลกที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นนั่นเอง ก็หลังจากนั้นก็แบบ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยทำงานหางานหาที่อยู่ไป แล้วก็ไปสมัครรับคนเพิ่มในปาร์ตี้ที่กิลนะฮะ ก็ได้เมกุมินมาเป็นสมาชิกคนที่3นะฮะ แล้วก็ไปก่อวีรกรรมวุ่นวายอะไรกันเยอะๆนะฮะ เราไม่เล่าครับ ไปนั่งดูเองนะฮะ จะสนุกกว่าเยอะ หลังจากนั้นก็ หลังจากที่ได้คนที่3มาไม่นานคนที่4ก็ตามมานะ คนที่4ก็จะเป็นอาชีพ Crusader นะฮะ ก็จะเป็นคน Darkness คนนี้นี่เอง ก็อธิบายอาชีพของแต่ละคนก่อนละกัน คาซึมะจะมีอาชีพนักผจญภัย อควาก็จะเป็นอาชีพแบบ Arch Priest เป็นนักบวชขั้นสูง ส่วนแมกุมินก็จะเป็นสาย Arch Wizard นะ เป็นนักเวทขั้นสูงอะไรอย่างนี้ เป็นเผ่าโคมะ คราวนี้ก็เป็นตี้ขึ้นมาแล้วก็แบบ ไปก่อเรื่องป่วนๆอะไรก็แบบไปทำ quest อะไรอย่างนี้ ตอนแรกก็แบบมือใหม่อะ <laughs> มือใหม่ก็ทำ quest ง่ายๆไปก่อนฮะ พอทำ quest ง่ายๆก็แบบเริ่มรู้จักผู้คนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็จะเจอคริส คริสก็จะเป็นอาชีพโจร ก็แบบสอน skill steal ให้กับคาซึมะอะไรอย่างนี้ อ่ะก็ จบภาคแรกไป โอเคฮะ ไม่รอช้าไปต่อกันที่ซีซั่น2นะครับ ซีซั่น2นี้เราก็จะได้ เจอเพื่อนของเมกุมินก็จะเป็นตัวละครใหม่ขึ้นมาชื่อยุนยุนนะฮะ เป็นนักเวทเหมือนกัน แล้วก็ part นี้เราจะได้เจอกับบานิลแล้วก็วิสเป็น undead แล้วก็เป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของราชาปีศาจด้วยนั่นเองแต่ว่าแบบกลับตัวกลับใจ <laughs> เป็นคนดีเปิดร้านขายของอยู่ที่เมืองแอ็กเซลนะฮะ ซึ่งเมืองแอ็กเซลก็เหมือนเมืองเวลหนึ่ง ในเกมอะฮะ ก็คือเป็นเมืองเริ่มต้นของนักผจญภัยนั่นเอง เพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าแผนที่กว้างมาก มีเมืองหลายเมืองมาก แล้วก็ ไปได้หลายที่สุดๆไปเลย ซึ่งมันจะอธิบายตามเล่มหลังๆมานั่นเองครับ ค่อยๆผุดมาทีละเมือง อ่ะ หลังจากนอกเรื่องไปไกลกลับมาสู่เนื้อเรื่องของเรา ก็ครั้งนี้ก็จะได้เป็นการไปเที่ยวเมืองใหม่ ชื่อเมืองอาคาเลเทีย เป็นเมืองของเทพธิดาอควานั่นเอง ก็ในเมืองนั้นจะมีแบบผู้นับถืออควาอยู่เยอะมาก แล้วก็สุดโต่งกันมากเลยแต่ละคน ระหว่างที่พักกันอยู่เมืองนั้นเนี่ยก็เจอเรื่องวุ่นๆตามมาอีกครั้งก็คือหัวหน้าหน่วยราชาปีศาจเนี่ยเขาจะทำน้ำของเมืองเนี่ยเจือปนสารพิษ ก็ตายยกเมืองแน่นอนตี้ของคาซึมะก็แบบ เฮ้ออีกแล้วเหรอก็ออกลงก็ไปปราบหัวหน้าหน่วยคนนั้น part นี้จะมีการขึ้นศาลของคาซึมะว่า หลังจากซีซั่นหนึ่งเนี่ยคาซึมะไปก่อเรื่องเอาไว้ ตอนท้ายซีซั่นเลย ก็ซีซั่น2เปิดมาปุ๊บ ขึ้นศาลเลย สุดยอด แล้วเราก็จะได้พบตัวละครชื่ออัลดาฟนั่นเอง แล้วเขาก็จะมีบทต่อไปในเล่ม 6 และเล่มต่อไปจากนั้นนั่นเอง จบเล่ม 2 ไปแล้วนะฮะ อย่ารอช้าไปต่อกันที่ภาค The Movie นั่นเอง ส่วนภาค The Movie นะฮะ ก็จะเล่าถึง เบื้องหลังของแมกุมินนั่นเองว่าเขามาจากหมู่บ้านโคมะใช่ไหม ส่วนหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีแต่อาร์ควิสานะ เป็นหมู่บ้านที่ แบบเป็นกลุ่มคนที่มีมานาสูงมาก หรือว่าพลังเวทสูงมากนั่นเองก็เลยสามารถใช้พวกเวทมนต์ขั้นสูงได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ ทั้ง part นี้ก็จะเป็นการไปเที่ยวที่หมู่บ้านนั้น หมดเลยนะก็แบบ พาเที่ยวซะละเอียดเลยแบบละเอียดยิบๆเลย แล้วก็ไปเจอ หัวหน้าราชาปีศาจตอนประมาณครึ่งหนึ่งของ episode นะ แล้วก็จัดการปราบอย่างดุเดือดเลือดพล่านสะใจมาก สู้กันเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ปราบมาได้สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านของคาซึมะที่เมืองแอ็กเซลเป็นการจบ The Movie นะเร็วใช่ไหม ใช่ครับ เนื้อเรื่อง The Movie 1 ชั่วโมงมีแค่นี้แหละครับหลักๆ ก็ จบไปแล้วนะฮะกับคลิปการสรุป 2 ซีซั่นกับ 1 The Movie แบบสายฟ้าแลบ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่กับการสรุปเล่ม 6 ใน part ต่อไปนั่นเอง แล้วเจอกันครับ